ยามเช้าที่วัดเทียนลอยคลี่ตัวออกอย่างเชื่องช้าแสงแดดอ่อนสาดผ่านช่องลมของศาลาการประเรียนเสียงนกปรับสายหูกับเสียงสวดมนต์ของพระภายในกุฏิทว่าในเช้าวันนี้ความสงบที่วัดเคยมีกลับถูกบ่อนทำลายด้วยสายตาของชาวบ้านที่มองกันไปมาเหมือนมีบางสิ่งผิดปกติอย่างรุนแรงข่าวลือเริ่มกระจายตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางและมันเป็นข่าวลือที่ไม่มีใครเคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ พระมหาสุเมธพระผู้มีชื่อเสียงเรื่องวินัยเคร่งครัดวาจานุ่มนวลใจดีต่อชาวบ้านเดินผ่านลานวัดด้วยจิตสงบแต่เบื้องลึกในสายตานั้นมีความลังเลบางอย่างซ่อนอยู่มันไม่ใช่เรื่องที่พระอย่างท่านควรจะมีแต่ในช่วงเดือนที่ผ่านมาทุกอย่างกลับเลือนลางและสั่นคลอนเหมือนกำแพงที่ถูกลมกรรโชกกระแทกอย่างไม่หยุดหย่อน อีกฟากหนึ่งของวัดพระนัวกะชื่อพระลือบุญผู้เพิ่งบวชได้ไม่นานกำลังยืนกวาดลานแต่จิตใจกลับว้าวุ่นจนมือสั่นความคิดวงเวียนไม่เลิกราทำให้เขากวาดใบไม้ซ้ำที่เดิมหลายครั้งราวกับหุ่นยนต์ที่ไม่รู้สึกอะไรแต่ความจริงแล้วความรู้สึกในใจเขาเหมือนพายุร้ายที่ไม่มีใครรับรู้ ต้นเหตุของความวุ่นวายในวัดมิใช่เรื่องอำนาจหรือผลประโยชน์หากเป็นเรื่องของความรักความรักที่ไม่ควรเกิดขึ้นสำหรับผู้ถือเพศบรรพชิตแต่ก็เกิดขึ้นแล้วโดยไม่อาจหยุดยั้ง หญิงสาวชื่อดาวเรืองชาวบ้านในตลาดสดผู้มีรอยยิ้มสดใสจนคนทั้งตลาดรู้จักเธอมาที่วัดช่วงเช้าทุกวันเพื่อถวายเพลให้พระตามปกติแต่ความจริงอีกด้านคือเธอสนิทกับพระลือบุญตั้งแต่ก่อนที่เขาจะบวชทั้งสองเคยเป็นเพื่อนสนิทจนแทบจะกลายเป็นคนรักเพียงแต่เหตุการณ์ในครอบครัวของพระลือบุญทำให้เขาตัดสินใจบวชแทนพ่อที่ล่วงลับ ความสัมพันธ์นั้นไม่ได้หายไปแต่ถูกกักไว้ลึกๆรอวันที่จะปะทุขึ้นมาอย่างที่ใครๆไม่คาดคิด พระมหาสุเมธเองก็รู้ดีว่าหญิงสาวผู้นี้มีบางอย่างพิเศษเขามักเห็นเธอมาด้วยสีหน้าที่เป็นห่วงพระลือบุญช่วยงานวัดเกินความจำเป็นจนหลายครั้งพระมหาสุเมธเป็นห่วงนวัตกรรมทางใจของลูกศิษย์ไม่ได้ความรู้สึกของท่านมิใช่ความรักเชิงชู้สาวแต่เป็นห่วงว่าพระลือบุญจะหลงทาง แต่สิ่งที่พระมหาสุเมธไม่เคยรู้ คือพระลือบุญเองก็มีความรู้สึกที่เกินกว่าคำว่าเพื่อน วันหนึ่งหลังจากฉันเพลเสร็จดาวเรืองเดินไปหาลือบุญที่กุฏิเก่าเธอยืนมองเขาอยู่นานก่อนตัดสินใจพูด ลือบุญท่านสบายดีไหมเจ้ากะ พระลือบุญสะดุ้งนิดๆก่อนพยายามปรับสีหน้าให้สงบ อาตมาดีเธอมีอะไรหรือเปล่า ดาวเรืองเม้มปากแน่น เจ้ากะข้าไม่อยากให้คนในวัดมองไม่ดีข้าเลยจะลดการมาที่นี่สักพัก คำพูดนั้นทำให้พระลือบุญรู้สึกเหมือนมีใครดึงอะไรบางอย่างออกจากอก เขาเผลอเอ่ยด้วยเสียงสั่นที่แม้แต่ตัวเองก็ไม่คิดว่าจะหลุดออกมา อย่าไปเลยอยู่ต่อเธอดาวเรือง เสียงเรียกชื่อเล่นของเธอด้วยน้ำเสียงของชายหนุ่มไม่ใช่พระทำให้ดาวเรืองชะงักใบหน้าแดงระเรื่อแต่ยังไม่ทันจะตอบเสียงไอเบาๆก็ดังมาจากทางเดิน พระมหาสุเมธยืนอยู่ที่นั่นสีหน้าไม่โกรธแต่เต็มไปด้วยความผิดหวัง ลือบุญเจ้าเริ่มลืมเส้นทางของตนหรืออย่างไร เสียงท่านเรียบแต่แรงกว่าคำดุด่าหลายเท่าพระลือบุญรีบก้มหน้าดาวเรืองก็แทบจะร้องไห้ ข่าวเรื่องพระสองรูปที่มีความรู้สึกต่อหญิงคนเดียวกันกลายเป็นเรื่องที่ลือกันทั่ววัดราวกับไฟลุกลามชาวบ้านแบ่งเป็นสองฝั่งบางคนต่อว่าดาวเรืองบางคนตำหนิพระลือบุญแต่สิ่งที่หนักที่สุดกลับตกอยู่ที่พระมหาสุเมธเพราะใครๆก็คิดว่าเขาเองก็มีใจให้หญิงสาวทั้งที่ไม่เป็นความจริง เสียงซุบซิบเหล่านั้นทำให้พระลือบุญยิ่งรู้สึกผิดเขาแอบร้องไห้ในกุฏิเก่าที่มีแต่ความเงียบ คืนหนึ่งฝนตกหนักลมพัดจนพระลือบุญทนไม่ไหวเขาเดินไปหาพระมหาสุเมธเพื่อขอขมาแต่เมื่อไปถึงกลับพบพระมหาสุเมธกำลังนั่งสมาธิใต้ต้นโพทั้งที่ฝนเทลงมาไม่หยุดท่านไม่ได้ขยับแม้แต่น้อยเหมือนตั้งใจรับความทุกข์ลงบนกายแทนใครบางคน พระลือบุญคุกเข่าลง หลวงพ่ออาตมาทำให้ท่านเดือดร้อนทำให้วัดวุ่นวายอาตมาผิดเองทั้งหมด พระมหาสุเมธลืมตาช้าๆการหนีไม่ใช่ทางแก้เจ้าต้องมองความจริงให้ชัดว่าเจ้ากับหญิงคนนั้นต่างยึดติดกันเกินไป ลือบุญร้องไห้ แต่อาตมารักเธอ คำพูดนั้นไม่ใช่คำสารภาพแต่เป็นการยอมรับตัวเองครั้งแรก พระมหาสุเมธถอนหายใจ ความรักไม่ผิดดอกลือบุญแต่การรักผิดที่และผิดเวลานำทุกข์มาเสมอนี่แหละกฎแห่งกรรมเจ้าต้องเลือกเส้นทางของตนจะอยู่ต่อก็ต้องตัดใจจะสึกก็ต้องรับผลที่ตามมา เช้าอีกวันดาวเรืองมาพร้อมข้าวปลาเหมือนเดิม แต่มีใบหน้าที่เศร้าเธอมองหาลือบุญแต่ไม่เจอมีเพียงพระมหาสุเมธที่เดินออกมาบิณฑบาตแทน ดาวเรืองกราบแล้วถามเสียงสั่น ลือบุญเขาเป็นอะไรหรือเจ้าคะ พระมหาสุเมธมองเธอนิ่งๆแล้วพูดอย่างอ่อนโยน เขากำลังเผชิญกรรมในใจตัวเองและบางทีเธอก็เป็นส่วนหนึ่งเช่นกันเจ้าต้องปล่อยเขาไปสักพักเพื่อให้หัวใจเขาหายฟุ้งซ่าน คำว่าปล่อยเหมือนหินหนักก้อนใหญ่ทับหัวใจดาวเรือง หลายวันผ่านไปลือบุญเงียบขรึมไม่พูดกับใครนั่งสมาธิทั้งคืนจนแทบไม่ได้พักพระมหาสุเมธดูแลเขาอย่างใกล้ชิดและคอยกันไม่ให้ชาวบ้านมายุ่ง แต่ทุกอย่างก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดความรักที่ค้างคาไม่ยอมลดลงง่ายๆวันหนึ่งลือบุญแอบออกจากวัดตอนใกล้รุ่งเขาตัดสินใจไปหาดาวเรืองที่ตลาด ดาวเรือง หญิงสาวสะดุ้งเมื่อเห็นเขาในผ้าเหลืองเธอส่ายหน้าน้ำตาไหล ท่านออกมาทำไมคนจะมองไม่ดี ลือบุญจับมือเธอไว้แน่นจนเธออึ้ง อาตมาจะสึกจะกลับมาเป็นลือบุญของเจ้าเหมือนเดิม ดาวเรืองช็อกร้องไห้ ไม่ข้าคือคนที่ต้องรับผิดชอบถ้าท่านสึกข้าไม่อยากให้ท่านละทางธรรมเพราะข้า ทั้งคู่ร้องไห้กลางตลาดแต่สิ่งที่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงคือพระมหาสุเมธเดินเข้ามาพอดี ท่านไม่พูดอะไรสักคำเพียงยืนมองด้วยสายตาที่ทั้งเมตตาและเจ็บปวด ลือบุญเจ้าตัดสินใจแล้วหรือ ลือบุญเงียบไปนานก่อนเอ่ยเสียงเหมือนคนล้มทั้งยืน อาตมารักเธอแต่ข้าก็กลัวว่าจะเสียทุกอย่างไปพร้อมกัน พระมหาสุเมธวางมือบนไหล่เขา ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจเจ้าไม่ใช่ที่ผ้าเหลืองหรือชาวบ้าน ลือบุญทรุดลงกับพื้นดาวเรืองก็ร้องไห้ตามคนทั้งตลาดเริ่มมุงดูเหตุการณ์บานปลายจนวัดเทียนลอยต้องเรียกประชุมพระทั้งวัด ในที่ประชุมพระหลายรูปต่อว่าลือบุญบางคนเสนอให้ลาสิกขาทันทีบางคนให้กักบริเวณเพื่อดัดนิสัย แต่พระมหาสุเมธยกมือขึ้น อาตมาขอให้ทุกท่านพิจารณาอย่างเมตตาพระลือบุญยังใหม่ต่อทางทำความรักเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีเราควรชี้ทางไม่ใช่ขับไล่ เสียงถกเถียงดังลั่นเกือบชั่วโมง จนลือบุญลุกขึ้น อาตมาขอสารภาพตามความจริงใจของอาตมามิได้อยู่กับผ้าเหลืองอีกต่อไปอาตมาขอลาสิกขา ศาลากลายเป็นความเงียบ พระมหาสุเมธยืนขึ้นช้าๆถ้าเป็นเช่นนั้นอาตมาจะเป็นผู้ทำพิธีให้เจ้าเอง วันสึกมาถึงใต้ต้นโพต้นเดิมลือบุญหลั่งน้ำตาตลอดพิธีแต่ที่ทำให้ทุกคนคาดไม่ถึงคือดาวเรืองไม่ได้มายืนรอด้วยรอยยิ้มหากกำลังร้องไห้เหมือนหัวใจแตกสลาย หลังพิธีสึกลือบุญเดินไปหาเธอ เรากลับไปเริ่มต้นด้วยกันนะดาวเรือง แต่เธอส่ายหน้า ข้ารักเจ้าแต่ข้าไม่อาจเป็นเหตุให้เจ้าทิ้งศรัทธาได้ข้าอยากให้เจ้าพบทางของตัวเองไม่ใช่ทางที่ข้าบังคับให้เลือก ลือบุญชะงักราวถูกฟ้าผ่า เจ้าหมายความว่า ดาวเรืองร้องไห้ เราต้องห่างกันสักพักจนกว่าเจ้าจะรู้ว่าหัวใจเจ้าแท้จริงต้องการอะไร ลือบุญทรุดลงเหมือนโลกถล่ม และในวันที่เขาสึกเพื่อความรัก กลับต้องยืนคนเดียวโดยไร้คนรักเคียงข้าง พระมหาสุเมธเดินเข้ามาหาเขาอีกครั้ง นี่แหละกฎแห่งกรรมความรักไม่เคยผิดแต่ความรักที่ขาดสติย่อมพาให้หลงทางเจ้าต้องเรียนรู้จากวันนี้และเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่มั่นคงกว่าเดิม ลือบุญมองวัดเทียนลอยที่เขาเคยอยู่ด้วยแววตาว่างเปล่า ก่อนเดินออกไปสู่ถนนที่ฝุ่นปลิว ไม่รู้ว่าความรักจะพาเขาไปที่ใด หรือเขาจะกลับมาที่วัดอีกครั้งในฐานะใด ความตั้งใจและไม่ใช่ความหลงวุ่นวายแบบเดิม แต่ในความสงบที่เริ่มเกิดขึ้น ยังมีเงาหนึ่งค่อยๆคืบเข้ามา เงาที่จะทดสอบความรักของทั้งคู่หนักกว่าครั้งก่อน แต่เรื่องราวของพระทั้งสองรูปและหญิงสาวหนึ่งคน ได้กลายเป็นบทเรียนที่ทั้งวัดเทียนลอยไม่มีวันลืม และกรรมของหัวใจก็ยังคงเดินต่อไปไม่สิ้นสุด ได้เลยผมจะเล่าต่อจากเนื้อเรื่องเดิมภาษาไทยแบบไหลลื่นต่อเนื่องไม่มีหัวข้อและจะเล่าต่อไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะบอกให้หยุดนะครับ หลังจากวันที่ลือบุญสึกออกจากผ้าเหลืองเขาเดินวนในลานวัดเงียบๆอยู่พักใหญ่เหมือนคนหลงทางความว่างเปล่าในใจทำให้โลกภายนอกดูเหงาจนแทบหายใจไม่ออกเขาคิดว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะพาเขาไปหาดาวเรืองแต่กลับกลายเป็นว่าเขายืนอยู่คนเดียวโดยไม่มีทั้งผ้าเหลืองและไม่มีแม้แต่ความรักที่เคยเป็นแรงยึดเหนี่ยว ลมเช้าพัดใบโพปลิวลงมาตรงหน้าแต่แทนที่จะรู้สึกสงบอย่างที่เคยในฐานะพระเขากลับรู้สึกเจ็บเหมือนหนามเล็กๆบาดหัวใจ เขาเดินออกจากวัดไปอย่างช้าๆจนถึงสะพานไม้ที่ทอดผ่านคลองชาวบ้านบางคนมองเขาด้วยสายตาสงสารบางคนมองด้วยความผิดหวังแต่ไม่มีใครรู้ถึงความเจ็บปวดในใจชายหนุ่มที่เพิ่งสูญเสียทุกอย่างในวันเดียว ลือบุญไปเช่าห้องเล็กๆริมตลาดทำงานรับจ้างทั่วไปลากของช่วยเถ้าแก่ย้ายกระสอบข้าวสารค่ำไหนนอนนั่นไม่มีความมั่นคงไม่มีอนาคตให้มองเห็นเขาเหนื่อยจนบางคืนหลับคาโต๊ะแต่ความคิดถึงดาวเรืองยังคงอยู่เหมือนเงาที่ทับซ้อนในทุกลมหายใจ คืนหนึ่งหลังจากกลับจากงานตลาดเขาเดินไปที่ร้านขายดอกไม้ของป้าเครือเขาซื้อดอกบัวสามดอกด้วยเงินที่เหลืออยู่นิดเดียวแล้วถือไปที่วัดเทียนลอยแม้เขาจะไม่ได้เป็นพระแล้วแต่เขายังกราบพระในโบสถ์ด้วยความเคารพ ขอให้ดาวเรืองปลอดภัยเขากระซิบกับตัวเอง เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ดาวเรืองตั้งใจไม่ไปหาลือบุญเธอทำงานช่วยแม่ขายของในตลาดเหมือนเดิม แต่สีหน้าเศร้าอย่างเห็นได้ชัดแม้ลูกค้าที่มาซื้อของยังเอ่ยปากถามว่าเธอป่วยหรือไม่ คืนหนึ่งเธอเดินไปวัดหลังตลาดเลิกเธอต้องการขอพรให้ลือบุญมีชีวิตที่ดีแม้เธอจะเลือกห่างออกมาแต่ใจเธอไม่ได้ตัดขาดจากเขาแม้เสี้ยวเดียว เมื่อเดินผ่านต้นโพใหญ่ก็เห็นพระมหาสุเมธกำลังยืนมองท้องฟ้ายามค่ำด้วยสีหน้าเคร่งขรึม หลวงพ่อเจ้ากะดาวเรืองเอ่ยเสียงเบา พระมหาสุเมธหันมามองเธอรีบก้มกราบ เจ้ามีน้ำหนักในใจสินะท่านพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ดาวเรืองเม้มปากก่อนจะเอ่ยทั้งน้ำตา ข้าข้าคิดถึงเขาเจ้าข้าแต่ข้ากลัวกลัวว่าถ้าเรากลับไปอยู่ด้วยกันเขาจะเสียทางทั้งหมดเพราะข้า พระมหาสุเมธพยักหน้าอย่างช้าๆความรักที่แท้จริงไม่ใช่การดึงอีกคนไว้กับตัวแต่คือการผลักดันให้เขาเติบโตแม้ต้องยืนห่างกันก็ตาม ดาวเรืองร้องไห้หนักขึ้น แต่เขาดูทุกข์ข้าเห็นเขาเดินทำงานจนตัวล้าข้าเจ็บไปหมด พระมหาสุเมธมองเธอนิ่ง หากเจ้ารักเขาจริงเจ้าก็ต้องช่วยให้เขาก้าวผ่านไม่ใช่ซ้ำเติมตัวเขาต้องเรียนรู้ที่จะยืนด้วยเท้าของตัวเองก่อนแล้วจึงพร้อมสำหรับความรัก ดาวเรืองเช็ดน้ำตาแต่ยังคงกังวล แล้วถ้าเขาล้มลงจนลุกไม่ขึ้นเล่าเจ้าคะ เขาจะไม่ล้มหากเขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนี้ หลังจากคุยกับพระมหาสุเมธดาวเรืองเดินกลับบ้านด้วยใจหนักอึ้งเหมือนถูกผลักออกจากคนที่รักทั้งที่หัวใจอยากวิ่งกลับไปกอดเขาเต็มกำลัง อีกด้านหนึ่งลือบุญเริ่มทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆเขาพยายามหาเงินเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ยิ่งทำงานมากเขายิ่งรู้สึกว่าโลกนี้กว้างและโดดเดี่ยวเหลือเกิน มีหลายครั้งที่เขาเดินไปหน้าบ้านดาวเรืองแต่ไม่กล้าเคาะประตูกลัวว่าการพบหน้าเธอจะทำให้ทั้งสองเจ็บกว่าเดิม คืนหนึ่งเถ้าแก่ร้านขายของชำที่ลือบุญทำงานด้วยป่วยหนักและเขาต้องช่วยดูแลร้านแทนจนดึกเขาเหนื่อยจนตัวสั่นแต่ยังฝืนยืนจนร้านปิด พอเดินกลับห้องเช่าท้องฟ้าก็เริ่มตั้งเค้าฝนตกหนักเหมือนคืนที่เขานั่งร้องไห้ในกุฏิเก่าเขาหลบฝนใต้ชายคาบ้านชาวบ้านความเหนื่อยล้าทำให้เขาคล้ายจะเป็นลม ทันใดนั้นมีร่มสีฟ้าอ่อนกางเหนือหัวเขา ลือบุญเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆดาวเรืองยืนอยู่ตรงหน้าสีหน้าเต็มไปด้วยความห่วงใยใจเธอสั่นเมื่อเห็นเขาโทรมกว่าที่เคย ลือบุญเจ้าจะล้มอยู่แล้วเธอพูดเสียงสั่น ลือบุญไม่เชื่อสายตาเขายืนนิ่งเหมือนภาพตรงหน้าคือความฝัน เจ้ามาทำไมข้ากลัวเจ้าลำบากเพราะข้า ดาวเรืองส่ายหน้าน้ำตาคลอ ข้าเองต่างหากที่กลัวเจ้าเจ็บฉันทนเห็นเจ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว ลือบุญก้มมองพื้นมือกำชายเสื้อตัวเองแน่น แต่ข้าสึกออกมาแล้วข้าไม่มีอะไรดีเหมือนคนอื่น ดาวเรืองจับมือเขาไว้ ข้ารักเจ้าไม่ใช่เพราะเจ้าเป็นพระไม่ใช่เพราะเจ้าเก่งแต่เพราะเจ้าเป็นเจ้า ลือบุญหลับตาแน่นน้ำตาไหลทันที เขาโอบเธอไว้แน่นเหมือนกลัวเธอจะหายไป แต่ความอบอุ่นนั้นอยู่ได้ไม่นานเมื่อเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง พระมหาสุเมธยืนอยู่ใต้แสงไฟริมถนนเปียกฝนเพียงเล็กน้อยแต่สายตาคมนิ่งเหมือนเห็นทุกสิ่ง ลือบุญรีบผละจากดาวเรือง หลวงพ่อ พระมหาสุเมธยิ้มบางๆอาตมาไม่ได้มาเพื่อห้ามอาตมาแค่ต้องการให้เจ้าทั้งสองรู้ว่าความรักครั้งนี้ต้องอาศัยทั้งสติและความเสียสละไม่ใช่ความหลงเพียงชั่ววูบ ดาวเรืองก้มกราบทั้งน้ำตาลือบุญเองก็รู้สึกทั้งซาบซึ้งและละอาย พระมหาสุเมธพูดต่อ ถ้าพวกเจ้าตั้งใจจะเดินร่วมทางกันจริงๆก็ต้องช่วยกันประคับประคองไม่ใช่ปล่อยให้ความรักทำให้หลงผิดดังเช่นที่ผ่านมา ลือบุญพยักหน้า อาตมาหมายถึงผมจะไม่ทำผิดซ้ำอีกผมจะสร้างชีวิตใหม่ให้มั่นคงก่อนแล้วค่อยจับมือเธออีกครั้ง ดาวเรืองมองเขาด้วยแววตาอบอุ่น ข้าจะรอ ฝนเริ่มซาลงลมพัดเย็นเหมือนธรรมชาติเองก็อนุญาตให้ความรักของทั้งคู่เริ่มต้นใหม่ พระมหาสุเมธยกมือไหว้ให้พร ขอให้ความรักครั้งใหม่ของพวกเจ้าเต็มไปด้วยสติไม่ใช่กิเลสนี่แหละคือการชดใช้กรรมของหัวใจ หลังจากนั้นลือบุญและดาวเรืองค่อยๆกลับมาเจอกันบ้างสัปดาห์ละครั้งคุยกันอย่างระมัดระวังและพยายามวางแผนอนาคตที่มั่นคงร่วมกันชาวบ้านเริ่มมองทั้งคู่ด้วยความเข้าใจมากขึ้นเมื่อเห็น หลังจากที่ความสัมพันธ์ระหว่างลือบุญและดาวเรืองเริ่มกลับมาเป็นรูปเป็นร่างทั้งคู่ต่างตั้งใจสร้างชีวิตใหม่อย่างระมัดระวังลือบุญเริ่มทำงานมั่นคงขึ้นเดินทางไปทำงานรับจ้างในโรงงานแปรรูปปลาดุกของลุงเมฆเจ้าของโรงงานที่เคยรู้จักพ่อของเขามาก่อนทำให้ลือบุญได้รับการดูแลเป็นพิเศษโอกาสนี้ช่วยให้เขามีรายได้มากขึ้นและมีแนวโน้มที่อนาคตจะมั่นคงกว่าเดิม แต่โชคชะตากลับไม่เคยปล่อยให้ความสุขดำเนินไปโดยไม่มีบททดสอบ อยู่มาวันหนึ่งขณะที่ลือบุญกำลังเก็บปลาดุกลงในลังเครื่องจักรของโรงงานเกิดขัดข้องเสียงดังแก๊กอย่างรุนแรงทุกคนในโรงงานตกใจแต่ก่อนใครจะทันได้วิ่งไปดูชิ้นส่วนของเครื่องจักรชิ้นหนึ่งกระเด็นใส่ลือบุญจนเขาล้มลงพื้น เลือดไหลออกจากหน้าผากไม่หยุด เพื่อนร่วมงานร้องลั่น ลือบุญไอ้บุญเจ้าเป็นอะไรวะ แต่ลือบุญพูดอะไรไม่ออกดวงตาพร่ามัวโลกหมุนไปหมดเขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที เมื่อดาวเรืองได้ยินข่าวเธอทำตะกร้าผลไม้หลุดมือทันทีใจเต้นแรงจนแทบล้มเธอรีบวิ่งไปโรงพยาบาลโดยไม่สนว่าฝนกำลังตกหนักเธอวิ่งทั้งน้ำตาเหมือนหัวใจจะขาด เมื่อมาถึงหน้าห้องฉุกเฉินเธอเห็นลือบุญนอนบนเตียงเขายังหายใจอยู่แต่ใบหน้าซีดเผือด ลือบุญเจ้าอย่าเป็นอะไรนะดาวเรืองจับมือเขาแน่นมือของเธอสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ หมอเดินออกมาและบอกว่า เขาปลอดภัยแต่ต้องพักรักษาตัวสักระยะกล้ามเนื้อที่ไหล่ฉีกและต้องเย็บถึงแปดเข็มต้องงดงานหนักอย่างน้อยหนึ่งเดือน ดาวเรืองโล่งใจจนร้องไห้ออกมาเธอนั่งเฝ้าเขาตลอดคืนไม่ยอมขยับไปไหนแม้สักนาทีเดียว หลังจากผ่านไปครึ่งคืนลือบุญลืมตาขึ้นช้าๆเขาเห็นดาวเรืองนั่งหลับพิงเก้าอี้ใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาจางๆเขายื่นมือไปแตะเบาๆดาวเรืองสะดุ้งตื่นขึ้นทันที ลือบุญเจ้าเป็นยังไงบ้าง เขายิ้มอ่อน ข้าไม่เป็นอะไร แค่เจ้าอยู่ตรงนี้ข้าก็ไม่กลัวอะไรแล้ว ดาวเรืองร้องไห้หนักขึ้นกว่าเดิม เธอผกอดเขาราวกับปล่อยให้ความกลัวทั้งหมดไหลออกมา แต่ขณะนั้นเองเสียงประตูเปิดเบาๆ พระมหาสุเมธเดินเข้ามาท่านถือย่ามใบเก่าและมีสีหน้าเป็นห่วง อาตมาได้ข่าวจากชาวบ้านเลยมาดู ลือบุญพยายามจะลุกขึ้นแต่ถูกพระมหาสุเมธห้ามไว้ ไม่ต้องลุกเจ้าพักเถอะ ดาวเรืองก้มกราบขณะที่พระมหาสุเมธมองทั้งสองด้วยความเมตตา เหตุการณ์นี้เป็นบททดสอบอีกครั้งเจ้าต้องระวังใจและระวังทางเดินของตัวเอง ท่านหยิบถุงผ้าย่ามออกมามีผ้ายันและดอกไม้แห้ง นี่สำหรับเจ้าลือบุญเป็นของที่อาตมาทำไว้เองช่วยให้เจ้าตวนใจตนเองไม่ให้หลงทางอีก ลือบุญรับไว้ด้วยความเคารพ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังอีก พระมหาสุเมธพยักหน้าเบาๆก่อนจะเดินออกจากห้อง หลังจากนั้นดาวเรืองเฝ้าดูแลลือบุญทุกวันเธอทำข้าวต้มให้เขาเช็ดตัวให้ช่วยบีบนวดแขนที่เจ็บทุกคืนเธอจะนั่งอยู่ข้างเตียงจนเขาหลับไป แต่ยิ่งทั้งคู่ใกล้ชิดกันมากเท่าไหร่ก็เริ่มมีกระแสข่าวในตลาดมากขึ้นเท่านั้น เห็นไหมละตอนเป็นพระก็วุ่นตอนสึกมาก็ยังวุ่นอยู่ดี ดาวเรืองกับลือบุญนี่ชีวิตมันยุ่งเพราะกรรมเก่าหรือเปล่า พวกมันคงไม่ยอมเลิกกันหรอกเดี๋ยวก็มีปัญหาอีก คำซุบซิบพวกนั้นค่อยๆเป็นเหมือนลมพิษที่กัดกินหัวใจดาวเรืองเธอกลัวว่าเสียงนินทาจะทำให้ลือบุญเสียใจอีก วันหนึ่งหลังจากลือบุญเริ่มเดินได้แล้วดาวเรืองนั่งเงียบๆมองเขา ลือบุญข้ามีเรื่องอยากพูด ลือบุญมองหน้าเธอ เรื่องอะไรหรือดาวเรืองดูเจ้าดูแปลกไป เธอสูดลมหายใจลึก ข้าอยากให้เจ้าย้ายไปทำงานที่อื่นห่างจากตลาดห่างจากวัดสักพัก ลือบุญชะงัก เพราะข่าวลือพวกนั้นใช่ไหม ดาวเรืองก้มหน้า ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องเจ็บเพราะข้าอีก เขาจับมือเธอ ดาวเรืองข้าไม่ได้สึกจากพระเพราะชาวบ้านข้าสึกเพื่อเจ้าข้าจะไม่ทิ้งเจ้าไปไหนอีก ดาวเรืองน้ำตาไหล แต่ถ้าเจ้าอยู่ใกล้ข้าเจ้าจะเจ็บไม่จบไม่สิ้นเลยลือบุญ เธอร้องไห้หนักจนพูดไม่ออก ลือบุญดึงเธอมากอด ถ้าต้องลำบากข้าก็ยอมลำบากเคียงข้างเจ้าไม่ใช่หนีจากเจ้า ในขณะที่ทั้งสองกำลังกอดกันอยู่นั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นหน้าห้องผู้ป่วย ดาวเรือง เสียงนั้นทำให้เธอสะดุ้งสุดตัวเธอหันไปมอง ชายร่างสูงหน้าตาเข้มดวงตาเต็มไปด้วยโทสะยืนอยู่ตรงประตู เป็นชายที่ชื่อพิษ อดีตคู่หมั้นของดาวเรือง ผู้ที่หายไปนานหลายปี และตอนนี้กลับมาแล้ว พร้อมกับความโกรธเกรี้ยว ที่อาจทำลายทุกอย่างที่ลือบุญเพิ่งเริ่มสร้างขึ้นมา ยามค่ำคืนปกคลุมวัดเทียนลอยด้วยความเงียบงันแต่ในความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยความอัดอั้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาตลอดหลายสัปดาห์ความรักต้องห้ามของพระภิกษุสองรูปพระก้องภพและพระธันวาได้ก่อพายุในใจของผู้คนทั้งวัดทั้งสองต่างรู้ว่าตนเดินมาถึงจุดที่ไม่มีวันจะหวนกลับไปเหมือนเดิมได้อีกแล้ว หลังจากเหตุการณ์วันที่ชาวบ้านจับได้ว่าพระทั้งสองลอบพบกันที่ท้ายสนาม วัดทั้งวัดก็สั่นสะเทือนด้วยเสียงซุบซิบพระเณรจำนวนมากพากันหวาดหวั่นญาติโยมหลายคนถึงขั้นขู่จะเลิกถวายภัตตาหารความศรัทธาที่สั่งสมมายาวนานเหมือนจะพังลงเพราะเรื่องเพียงเรื่องเดียว คืนนั้นพระธันวานั่งอยู่หน้าอุโบสถเพียงลำพังดวงตาที่เคยสงบนิ่งกลับเต็มไปด้วยความหม่นเศร้าเขาจับลูกประคำแน่นจนมือสั่นราวกับพยายามเกาะสิ่งสุดท้ายที่ทำให้เขายังรู้สึกว่าตนเป็นพระอยู่ เสียงฝีเท้าเบาๆดังเข้ามาใกล้ พระก้องภพเดินออกมาจากเงามืดใบหน้าของเขาซูบผอมลงกว่าก่อนหน้านี้มากแต่ดวงตายังเต็มไปด้วยความรู้สึกเดิมความรักที่ไม่เคยลดลงเลย ธันวาเราอยู่นี่เขากล่าวเบาๆ พระธันวาเงยหน้าขึ้นช้าๆก้องภพตอนนี้ทุกคนในวัดคิดว่าเราเป็นตัวปัญหาบางคนมองเราเหมือนสัตว์ประหลาด พระก้องภพนั่งลงข้างๆเพราะเขาไม่เข้าใจว่าใจคนมันห้ามกันไม่ได้เราสองคนก็ไม่อยากให้เรื่องมันเป็นแบบนี้แต่สุดท้ายเวรกรรมก็พาให้ทุกอย่างเปิดเผย แล้วเราควรทำอย่างไรพระธันวาถามเสียงสั่นฉันไม่อยากให้ท่านเจ็บไปมากกว่านี้ พระก้องภพหันมามองลึกเข้าไปในดวงตาของเขา หนทางเดียวคือเราต้องยอมรับสิ่งที่ทำลงไปทุกอย่างต้องมีข้อสรุป ก่อนที่ทั้งสองจะพูดอะไรต่อเสียงระฆังวัดดังขึ้นกังวานลั่นกลางดึกเป็นสัญญาณว่ามีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นกระทันหันพระลูกวัดหลายรูปรีบวิ่งไปยังศาลาการประเรียนทั้งสองจึงลุกขึ้นตามไปทันที ภายในศาลาเจ้าอาวาสหลวงพ่อประจักษ์นั่งอยู่กลางห้องสีหน้าอ่อนล้าแต่ยังคงความสงบแบบนักบวชผู้ผ่านโลกมามาก ด้านหน้ามีคณะกรรมการวัดและผู้ใหญ่บ้านยืนรอด้วยท่าทางเคร่งเครียดบนโต๊ะมีเอกสารพร้อมปากกาวางอยู่เหมือนกำลังเตรียมให้ลงชื่อในสิ่งสำคัญบางอย่าง ก้องภพธันวามานั่งตรงนี้หลวงพ่อกล่าวเสียงเรียบ ทั้งสองนั่งลงพร้อมกันโดยไม่พูดอะไร หลวงพ่อถอนหายใจยาวหลายวันมานี้อาตมาคิดหนักมากข่าวลือมันกระจายไปถึงหมู่บ้านข้างเคียงแล้วญาติโยมเริ่มไม่มั่นใจในวัดเราถ้าเราไม่จัดการเรื่องนี้ให้ชัดเจน วัดจะต้องรับผลกรรมหนักกว่านี้ พระธันวาก้มหน้า พระก้องภพยืดหลังตรงแต่ดวงตาเริ่มแดง หลวงพ่อกล่าวต่ออาตมาอยากให้โยมทั้งสองลาสิกขา ความเงียบปกคลุมศาลาเป็นเวลานานจนทุกคนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง พระธันวาสะอื้นออกมาแบบที่ห้ามไม่ได้ พระก้องภพกำมือจนเส้นเลือดขึ้นนูน หลวงพ่อเราสองรูปผิดจริงแต่โปรดเข้าใจเถอะพระก้องภพเอ่ยเสียงสั่นเราไม่ได้ทำร้ายใครไม่ได้โกงไม่ได้เบียดเบียนใครสิ่งที่ผิดมีแค่หัวใจเราเท่านั้น หลวงพ่อหลับตาลงช้าๆอาตมารู้แต่ในสมณเพศความรักต้องห้ามคือสิ่งที่ทำให้จิตฟุ้งซ่านและเป็นที่ครหามันกระทบต่อศรัทธาชาวบ้านอาตมาไม่อยากให้ทั้งสองต้องอยู่แบบทนทุกข์ไปมากกว่านี้ คณะกรรมการวัดเห็นด้วยทันที ผู้ใหญ่บ้านพูดขึ้นหากพระทั้งสองลาสิกขาเราจะได้ยุติเรื่องนี้ทุกคนจะได้เริ่มต้นใหม่ไม่ต้องมีคนเอาไปขยายความให้เกิดความเสื่อมเสียอีก พระธันวาน้ำตาไหลเงียบๆแต่พยักหน้าอย่างอ่อนแรง พระก้องภพยังคงนิ่งไปพักใหญ่ก่อนถาม หลวงพ่อถ้าเราลาสิกขาแล้วเราสองคนยังสามารถใช้ชีวิตคู่กันได้ไหม คำถามนั้นทำให้ทุกคนตะลึง หลวงพ่อมองลึกในดวงตาของทั้งสองชีวิตหลังลาสิกขาเป็นเรื่องของโยมไม่มีใครไปบังคับได้ขอเพียงอย่าทำให้ใครเดือดร้อนเวรกรรมที่ทำไว้ก็จะค่อยๆเบาบางลงได้เอง เหมือนมีบางอย่างปลดล็อกออกจากใจทั้งสองรูป พระก้องภพยกมือไหว้หลวงพ่อขอบพระคุณที่เมตตาและขอบพระคุณที่ไม่ได้รังเกียจเรา พระธันวายกมือไหว้ทั้งน้ำตา หลวงพ่อยิ้มบางๆมนุษย์ล้วนมีกรรมของตัวเองไม่มีใครพ้นได้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือบทเรียน รุ่งเช้าพระทั้งสองลาสิกขาต่อหน้าชาวบ้านและพระทั้งวัดชุดผ้าเหลืองที่เคยเป็นเกราะคุ้มใจถูกปลดออกชายสองคนยืนอยู่ในชุดขาวเรียบง่ายแววตาเต็มไปด้วยทั้งความเศร้าและความโล่งใจในเวลาเดียวกัน บางคนมองด้วยความผิดหวัง บางคนมองด้วยความสงสาร แต่ไม่มีใครกล้าด่าไม่มีใครกล้าเกลียดเพราะเห็นว่าทั้งคู่ยอมเผชิญหน้ากับผลแห่งกรรมอย่างสงบ หลังพิธีเสร็จทั้งสองเดินออกจากวัดพร้อมกันท่ามกลางลมอ่อนๆของเช้าและกลิ่นดินชื้นที่เหมือนประกาศการเริ่มต้นใหม่ พระธันวาซึ่งตอนนี้กลับมาเป็นธันวาถามเสียงเบา เราจะไปไหนต่อดี ก้องภพยิ้มอ่อนโยน ไปที่เดิมสิเธอที่ที่เราสองคนฝันไว้ว่าอยากเริ่มต้นชีวิตธรรมดาที่ไม่มีใครตัดสิน ธันวามองรอยยิ้มของเขาแล้วพยักหน้าช้าๆหลายเดือนผ่านไปทั้งสองย้ายไปทำงานในร้านกาแฟเล็กๆใกล้ภูเขาในจังหวัดใกล้เคียงชีวิตเรียบง่ายแต่สงบอย่างประหลาดมีลูกค้าหลายคนเอ็นดูเพราะทั้งสองมีมารยาทดีและพูดจาอ่อนโยนเหมือนยังเป็นพระมาก่อน คืนหนึ่งธันวานั่งมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว เขาพูดช้าๆว่า ก้องภพถ้าย้อนกลับไปได้เธอยังอยากบวชอยู่ไหม ก้องภพหัวเราะเบาๆอยากสิการบวชทำให้เราได้เจอกันไม่ใช่เหรอ ธันวายิ้มอย่างอบอุ่น ใช่ถ้าไม่บวชพวกเขาคงไม่เคยพบกันไม่เคยรู้จักไม่เคยรักกันและไม่เคยผ่านความเจ็บปวดที่สอนให้ทั้งคู่เติบโตจนวันนี้ เพราะทุกสิ่งเป็นกรรมที่พาให้เกิด และทุกอย่างก็เป็นกรรมที่ทำให้เรียนรู้ ก้องภพจับมือธันวาไว้แน่น เราอาจจะผิดในสายตาบางคนแต่เราไม่เคยผิดในหัวใจตัวเองนั่นแหละคือคำตอบทั้งหมด ลมเย็นพัดผ่านราวกับพรจากฟ้าที่มอบให้เป็นรางวัลสำหรับความกล้าที่เผชิญหน้ากับความจริงของชีวิต บนท้องฟ้าดาวดวงหนึ่งส่องสว่างเป็นพิเศษ ราวกับประกาศว่าเรื่องราวทั้งหมดความรักต้องห้ามความทุกข์ความศรัทธาและกรรมได้เดินทางถึงจุดสิ้นสุดที่งดงามที่สุดเท่าที่มันจะเป็นได้ และนี่คือจุดจบของเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะกลายเป็นบทเรียนสำคัญของทั้งวัดเทียนลอย ไม่ใช่จุดจบของความรัก แต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่ทั้งสองคนเลือกด้วยหัวใจของตัวเอง